สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับ วันนี้วิเคราะห์ทีเด็ดบอลเต็ง by จารตุ่นนะครับ สำหรับวันนี้ ผมมีตัวเน้นตัวทีเด็ดอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ แต่ไปดูผลงานเมื่อวานก่อนละกัน เมื่อวานให้อะไรไปเอ่อตัวเมื่อวานให้กะลาตาสลายนะครับ วี พี กินเต็มกันไปครับ สามศูนย์ สเต็ปแตกด้วย ในกลุ่มบอล วี ไอ พี ผมก็สเต็ปแตก เฮกันทุกคน เมื่อวานให้วูฟเซบีย่าเรนเดอร์สครับ แตกพร้อมบอลเต็งตัวตัวแถมยูเวนตุสครับ ก็ชนะ สองหนึ่ง เอาละครับ วันนี้เรามาวิเคราะห์ ตัวทีเด็ดเน้นๆ วันนี้เรามองไปที่ลีดยูไนเต็ด บอลพรีเมียร์ลีกครับกำลังเข้มข้นเลย เราไปดูสถิติกันก่อนดีกว่า ส่วนสถิติลีดยูไนเต็ด เรามาดู ลีดยูไนเต็ด เจอกับเอเวอร์ตัน ลีดยูไนเต็ดถือว่าสถิติที่เจอกันกับเอเวอร์ตันนี่ถือว่าคมมิดครับ แต่มันก็เป็น เวลาที่ยาวนานมาแล้วเมื่อเมื่อหลายปีก่อน โดยสถิติ ห้า นัดหลังสุดของลีดคือ ในบ้าน ชนะ สอง แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง ซึ่งก็กลางๆนะครับ ในในบ้านบอลดุดันครับลีด และเอเวอร์ตัน โอ้โหเป็นทีมเยือน ที่เล่นเป็นบอลที่เล่นเกมเยือนได้ดีมากเหมือนกันนะครับดูจาก เยือนแล้ว ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แล้วแฮนดิแคปคือกิน สี่ ครั้งแล้วก็แพ้ไป หนึ่ง ซึ่งแพ้ไอ้แพ้ราคาคือไปเสมอ ไปต่อครึ่งลูกให้เบิร์นลี่แล้วไปเสมอมาพลาดพลาดเสมอมาครับ แล้วเรามาดูราคากันก่อนดีกว่าครับอ่า ด้วยด้วยราคาที่ ออกมาแปลกตรงที่ว่า ฟอร์มของเอเวอร์ตันทีมใหญ่ ไปเยือนด้วยสถิติเกมเยือนก็อย่างที่บอกนะครับกินแฮนดิแคปมาเยอะแต่ โต๊ะออกราคาออกให้ลีด เสมอในราคาจุดแปดห้า ผมมองแล้วว่า ผมมองดูแล้วว่า ลีดเนี่ยมีดีที่บอลเกมลุกดุดัน เอเวอร์ตันคือบอกว่าช่วงนี้เล่นกันค่อนข้างแย่ครับหลุดแผนพลาดเยอะ ล่าสุดก็แพ้นิวคาสเซิลคาบ้าน ศูนย์สอง เจอโต้กลับเป็นเละเทะเอาหมด พอมั่นใจทำอ่าส่วนลีดนะครับพอพอชนะมาสองครั้ง มั่นใจก็ทำอะไรได้ดุดันบ้าเลือดอยู่แล้ว กดวินมาสองครั้งติด นิวคาสเซิลต่อมาจัดเลสเตอร์นะครับคาบ้าน ลีดกำลังหุงขึ้นหม้อนะครับมองดูแล้วว่า วันนี้ ลีด ราคาเสมอกินราคาแน่นอนฟันธงครับไม่มีแพ้คาบ้านแน่นอน ตัวแรกผมให้ วี ไอ พี เลยลีดยูไนเต็ด ทุบเอเวอร์ตัน แน่นอนส่วนตัวแนวทางตัวเต็งตัวที่สองมองไปที่บินไปอิตาลีก่อนเลยครับ นาโปลี เราไปดูนาโปลีสิครับจากสถิติของนาโปลี นาโปลีคือ จะบอกว่ายังไงดีครับใจหนึ่งผมชอบนะอตาลันตาเนี่ย นาโปลีอ่าดูนาโปลีก่อน นาโปลีเกมในบ้านนี่คือบอกว่า แทบจะจับกินได้หมดเลย ทุกแบบ เออเขาเรียกว่าไงอะ เกมในบ้านนี่ถือว่ากินยากนะครับเคี้ยวยากเหมือนกัน ห้านัดหลังสุดก็ชนะสี่แพ้หนึ่งไป กินแฮนดิแคปอยู่สามครั้งอตาลันตาบอกไว้เลยว่าปีนี้ถือว่า เป็นปีทองของเขานะครับ อันนี้คือ ถือว่าติดหัวตารางละถือว่าทีมใหญ่ใช่เล่นอตาลันตาออกเยือนเป็นบอลที่เล่นเกมเยือนเออได้ค่อนข้างเหนียวนะ แต่ถามถามว่าจะกินแฮนดิแคปหรือว่าจะชนะได้ก็คือแบบ ก็ ก็มีออกลูกหวือหวาครับ บอลบุกบอลบอลบอล มุทะลุครับอตาลันตา ยิงมายิงกลับไม่โกงดูจาก สถิติห้านัดหลังสุดแล้วชนะสองเสมอห้าเสมอ อูดิเนเซ่โบโลญญาเสมอยูเวนตุสได้เป็นบิ๊กแมตช์ได้กินแฮนดิแคปไปสามครั้ง ผมมองแล้วบอลถ้วยวันนี้เป็นบอล อาสี่ทีมสุดท้ายด้วย รอบสี่ทีมสุดท้ายซึ่งยูเวนตุสเมื่อคืนก็เก็บชัยไปก่อนละ รอบนี้ผมมองเลยว่า ในราคาที่ออกมาให้ เสมอ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด ไม่รู้ว่าตอนตอนเย็นน้ำจะไหลไปแค่ไหน มองว่านาโปลีมีส่วนได้เปรียบตรงที่ว่าเป็นเล่นในบ้านก่อน ต้องอ่าต้องเก็บชัยให้ได้ก่อนหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งนัด แล้วค่อยไปยันเสมออตาลันตาซึ่งในบ้านเขาเล่นเหนียวครับอตาลันตา ถ้านาโปลีจะต้องการจะเข้ารอบเข้ารอบไปก็ต้องเก็บนัดนี้ให้ได้ผมฟันธงนะครับนาโปลีไม่แพ้ครับในราคา หนึ่งจุดเก้าเจ็ด เสมอไม่แพ้ครับมีสิทธิ์เก็บชัยได้ครับ ส่วนตัวแนวทางสเต็ปสามวันนี้ผม มองไปที่ ลีดนาโปลีลียงครับลียงนี่เป็นตัวแถมครับเพราะว่าเขาเล่นเกมนอกบ้านปีนี้เป็นเป็นเป็นปีที่เขา เขาเล่นเกมนอกบ้านได้เยี่ยมครับ บอกไว้เลยว่า เก็บชัยได้ตลอดยิงทะลุ มองแล้วว่า มีสิทธิ์มีสิทธิ์วินกับติชงครับติชงคือบอลเหนียวนะ แต่ปีนี้ลียงมาดีครับผมให้สเต็ปสามคือ ผมฝากตรงสเต็ปสามนี้ไว้ครับ สุดท้ายนี้ก็ฝาก กลุ่มเซียนบอล วี พี ล้มโต๊ะครับ วี สอง ในกลุ่มผมก็ให้มาทุกวันบอลสด บอลไลท์ในกลุ่มมีทีเด็ดมีบาสแล้วแต่ชอบครับสนใจแอดเข้ามาคุยกันได้ครับที่ แอท สี่ สี่ เจ็ด เค เอ็กซ์ ทู เอ้ย สี่ สี่ แอท สี่ สี่ เจ็ด เค เอ็กซ์ โอ ที เอ็กซ์ แอดมาคุยกันได้ครับสุดท้ายนี้ฝากไว้ วี พี เซียนล้มโต๊ะ วี สอง ฝากกลุ่มผมไว้ด้วย แล้วเรามาเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ